Honda Accord ครับเซฟลงถึง 700,000 บาทวันนี้ครับมาเสนอ Accord นะ บอกเลยว่าคันนี้ตัวท็อปด้วยนะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวดีไซน์ใหม่แล้วนะ ไฟหน้าบอกเลยว่าท็อปสุดๆครับ ออกป้ายแดงคันนี้ราคาเท่ากับ Honda City ครับ แต่วันนี้ครับมาหาผมวันนี้ได้เป็น Accord ตัวท็อปไปขับเลย ราคาเป็นแค่ 800,000 กว่าบาทมาดูกันครับ <coughs> นี่ครับลูกค้าครับโอ้โหดีไซน์เขานะดูข้างหน้ากันหน่อย นี่ครับ Accord ตัวนี้มันปี 2019 นะลูกค้าไมล์เฉลี่ยวิ่งปีละประมาณแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะลูกค้าครับดูครับไฟหน้าเขาหน่อยครับ เป็นไฟหน้า daytime running light มาพร้อมไฟ full LED นะครับนี่เลยทรงสปอร์ตนะ ข้างหน้าครับเป็นสีดำนะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ นี่เลย กระจังหน้าโครเมียมนะ ชุดแต่งโมโนโลครับรอบคันแล้วนะ ชุดแต่งโมโนรอบคันลูกค้าครับนี่ครับ นี่เลย อย่างสวยลูกค้ามาดูกันหน่อยครับข้างๆครับ <coughs> ด้านข้างครับนี่เลย เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นนะครับยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินคือยางที่แบบราคาแพงและคุณภาพมาก ตัวนี้เป็นยางขอบ 17 นะ แม็กขอบ 17 นะคันนี้สวยมากครับลูกค้า กิ๊บๆนะ กระจกมองข้างครับมาดูกันหน่อยนี่ครับ กระจกมองข้างนะนี่ครับมีไฟ LED ไฟเลี้ยว LED ด้วยนะ มีกล้อง Apple Watch รอบคันทิศทางยิงจากดาวเทียมได้เลยครับลูกค้า มาดูภายในกันหน่อยครับ นี่ครับกุญแจ keyless ครับ ภายในครับดูกันหน่อย นี่ครับภายในนะ นี่ครับตัวท็อปไปท็อปนะนี่ครับเบาะนั่งครับปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่เลย ประตูมองข้างครับ ประตูข้างนะเป็นลายไม้นะครับลายไม้ตัดด้วยหนังนะหนังสีครีมนะครับผม นี่ครับตัวข้างหน้านะคอนโซลนะคอนโซลเราเป็นคอนโซลที่บอกเลยว่าเป็นแอร์แบ็กคู่นะคันนี้คอนโซลหน้าเป็นลายไม้นะครับและเป็นหนังด้วยลูกค้าคุ้มมากคันนี้ครับนี่อะไรแบบนี้เลย เนี่ยปรับได้นะเพิ่มหมวดได้ครับ โครงสร้างหน้าดูกันหน่อย นี่ครับน็อตนะน็อตไม่ขยับนะน็อตเดิมๆนะเห็นไหมครับทุกอย่างน็อตเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับสภาพเดิมนะครับมีแผ่นกันรองเท้าด้วยเป็น Accord นะครับ อ่ะด้านบนดูกันหน่อยครับดูเม็ดอาร์ตกันหน่อยนี่ครับเม็ดอาร์ตนะ โอ้โหเม็ดอาร์ตสวยมากครับลูกค้าเห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์ตไม่มีเก็บสีมาก่อนสภาพเดิมทั้งคันนะ นี่ครับ โครงสร้างหลักครับมาดูกันหน่อย4จุดครับ นี่ครับ1จุดครับ2จุดครับ3จุด4จุดครับโครงสร้างหลักครับแผ่นเพจนะ Honda ครับครบนะ แผ่นเพจครบแน่นอน 100% ครับ อย่างสวยลูกค้าด้านหน้าไปแล้วด้านหลังครับ นี่ครับประตูนะเป็นประตูที่ดีไซน์ทรงสปอร์ตมากเป็นโครเมียมที่แบบว่าติดมาพร้อมรถเลยนะครับโครเมียมนะ ตัวนี้เป็นโครเมียมครับ อ่ะ ไปดูด้านหลังกันหน่อยครับนี่ด้านหลังนะมีแอร์หลังด้วยเห็นไหมครับซูมแอร์หลังหน่อยนะครับ นี่ครับลูกค้าแอร์หลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ นะครับประตูนะครับเป็นลายไม้เหมือนกันนะ ประตูเป็นลายไม้เหมือนกันนะครับสวยๆเลย นะครับ นี่ครับผมเบาะหนังนะนี่เลย เบาะหนังได้เทานะอย่างสวยครับข้างในกว้างแค่ไหนมาดูกัน นี่ครับโอ้โห มานั่งข้างในครับชิดๆเลยลูกค้ากว้างมากครับ พื้นที่กว้างจริงอันนี้ก็เป็นนี่ครับมีไฟนะครับ เปิดไฟได้นะก็คืออ่านหนังสือได้เป็นเบาะหนังแท้ 100% นะ อันหลังก็เป็นแอร์ด้วยนะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับนี่ครับไม่มีการขันน็อตมาก่อนนะ สภาพเดิมนะครับผมนี่เลยนะครับประตูครับ เห็นไหมลายไม้นะ ไม่มีการลอกนะ คือลูกค้าคนเก่าดูแลดีมากนะครับ แทบไม่ได้นั่งข้างหลังเลยนะครับวันนี้ระบบไฟฟ้านะครับวันนี้ นี่เลยนะครับ โครงสร้างไม่อาร์ตกันหน่อยเดิมๆนะเห็นไหมครับเพียบๆนะนี่ครับ นิ่มๆเลย โครงสร้างเป็นอาร์ตครับ ตัวนี้นะนี่ครับน้ำมันนะครับ 9195 นะครับ E85 ก็เติมได้นะครับสวยๆเลยตัวยางครับยางมิชลินนะตัวนี้ให้ดูนะชัดเจนนะแม็กเป็นแม็กเดิมนะครับยางมิชลิน ยางมิชลินยางขอบ17มิชลินแท้ 100% แม็กเดิมแท้ 100% ครับ ชุดแต่งโมโรโลรอบคันเลยเห็นไหมครับชุดแต่งศูนย์ป้ายแดงรอบคันเลย ไฟท้าย LED นะตัวนี้นี่ครับ LED นะตัวนี้นะครับสามารถที่จะ เห็นไหมครับ เปิดได้เลยนะครับ ปึ๊บโอ้โหไฮเทคมากลูกค้า เปิดขึ้นได้เลยครับนี่เลยครับดูกันหน่อยกว้างแค่ไหนครับโอ้โหดูครับ พื้นที่บอกเลยว่าสัมภาระนะทุกอย่างกว้างมากนะเห็นไหม สามารถใส่ของได้เยอะมากนะครับ ข้างหลังข้างล่างก็จะเป็นนะครับนี่เลย นี่ครับยางอะไหล่นะยังไม่ใช้งานนะครับเครื่องมือแม่แรงครบเลยทุกอย่างนะครับ เซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมครับเซ็นเซอร์มีรอบคันเลย อันนี้เซ็นเซอร์ติดเองนะจากป้ายแดงไม่ได้มาติดเพิ่มนะครับ เซ็นเซอร์จากป้ายแดงไม่ติดเพิ่มเลยนะครับ ตัวท้ายเห็นไหมชัดเจนลูกค้านี่ครับ อย่างสวยลูกค้า นี่การลองนะครับเรียบร้อยเลยมันเบนซ์เพียบเลยมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เห็นไหม มีกล้องหลังให้ด้วยนะ มาเดี๋ยวด้านมาดูนิ่งๆก่อนเอาปิดเลยครับ ปิดเข้ามาแล้วเนาะนะครับ นี่ครับยางมิชลิน4 ล้อนะลูกค้าสวยๆนะครับมีขอบโครเมียมตัดเงาด้วยเห็นไหมครับ ตัดท้ายด้วยนะครับ มาด้านท้ายครับเปิดดูหน่อย นี่ครับโครงสร้างด้านขวาครับ เข้ามาใกล้ๆครับโอ้โหดูครับโครงสร้างนะเพียบนั่งได้สะดวกสบายครับ ดูไม่อาร์ตหน่อยครับ เห็นไหม สวยๆลูกค้าตะเข็บเดิมนะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมครับ ไม่ได้เก็บมาเลย มาสำคัญสุดครับออปชั่น มาออปชั่นเลยนะ ในออปชั่นนะตัวนี้นะนี่ครับออปชั่นนะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน นี่ครับกุญแจเป็น keyless นะ สตาร์ทเครื่องมาแล้วนะเห็นไหมครับชัดเจนนะลูกค้า ชัดเจนนะข้างในนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะข้างขวาเป็น full control ด้านซ้ายเป็นโหมดปรับ ทุกอย่างนะครับภายในรถเลย นิดนึงนะ นี่ครับ โอ้โห บอกว่าสุดคุ้มนะ นี่ครับหน้าจอ ชัดเจนครับลูกค้ามีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อกล้องหลังได้ ปุ่ม home ให้ด้วยนะ นี่ครับ Honda Accord ลูกค้าไมล์เฉลี่ยปีละ20,000กิโลครับสปอร์ตคันนี้ปุ่มปรับเห็นไหมปุ่มปรับต่อได้ด้วยนะ เหมือนเบนซ์เลยเราไฟฟ้า โหมดตัวนี้จะมีตัวนี้บ้างครับ เห็นไหมชัดเจนนะลูกค้าจะมีตัวนี้บ้างเห็นไหมครับ ตัวหน้าจะมีตัว ปุ่ม Economic นะครับ ตัวนี้ปรับ ไปทำงานพวงมาลัยปรับทรงสปอร์ตได้ เบรกมือได้บาร์โฮสได้นะครับ ชัดเจนนะ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ หน้าจอเพียบเลย นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันหน่อย นะครับ มาดูข้างหน้าหน่อย มาดูข้างหน้ากันหน่อยครับ นี่เลย นี่ครับด้านหน้านะ โอ้โหดูครับด้านหน้านะ บอกแล้วห้องเครื่องใหญ่ ดีไซน์เพียบ ห้องหน้าใหญ่ดีไซน์เพียบ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบด้วยนะครับ บอกว่านี่ครับเครื่องยนต์4สูบนะ นี่ครับฝากระโปรงจากโรงงานป้ายแดงครับเราไม่ต้องแบบ ไปเก็บเลยครับ สภาพเดิมๆนะโครงสร้างเดิมเป็นหลักครับนี่ครับเม็ดอาร์ตนะด้านซ้ายครับนี่เลย สภาพเดิมครับด้านซ้ายขวานี่ครับตัวนี้เครื่องยนต์ 190 แรงม้านะครับผมบอกว่าอัตราเร่งดีมากน้ำมันประมาณ 20 กิโลต่อลิตรได้ใครซื้อไปใหญ่ก็จริงพี่แต่น้ำมันประหยัดแน่นอนครับนี่นะครับถ้าใครสนใจนะ Honda Accord ตัวนี้ครับ ราคาป้ายแดงล้านเกือบกลางๆล้าน5ล้าน6นะวันนี้เราไม่ขายครับเราขายเท่า Honda City ตัวใหม่ๆเลยนะราคาเป็นแค่ 800,000 กว่าบาทครับ ถ้าใครสนใจครับทักมาเลยนะ @CCCA ผม Honda Accord ตัวท็อปครับสวัสดีครับ